สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไข่ข้นแฮมกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดก่อนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นไข่ไก่ครับ วันนี้ใช้ทั้งหมดสามฟองนะ ต้นหอมครับสำหรับโรยแต่งหน้าแล้วก็เพิ่มความหอมให้กับไข่ข้นของเราครับ แฮมครับ อันนี้ก็เลือกใช้ได้ตามความชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็พริกไทยป่นครับ ก่อนอื่นก็ต้นหอมครับ วันนี้ผมใช้แค่ส่วนของต้นแล้วก็ใบพอนะครับ ใช้นิดเดียวพอ หั่นซอยเตรียมไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็แฮมครับ อันนี้ผมนำไปอุ่นด้วยไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครจะใช้วิธีการอุ่นด้วยไมโครเวฟหรือว่าจะนำไปนึ่งนำไปลวกน้ำร้อนก็ได้เช่นกันครับ หรือว่าใครต้องการความหอมจะนำมาจี่ในกระทะก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบได้เลยครับนำมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเตรียมรอไว้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไข่ไก่ครับ นำมาตอกใส่ชามผสมได้เลยนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครับ อันนี้ใส่เล็กน้อยพอนะ เพราะว่าในส่วนของแฮมจะมีรสชาติอยู่แล้วครับ เดี๋ยวจะเค็มเกินไปนะ สำหรับรสชาตินี่ก็ปรุงได้ตามความชอบเลยนะครับ ใครจะใช้เป็นเกลือหรือว่าจะใส่พวกเครื่องปรุงอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เป็นซอสหอยนางรมหรือว่าเป็นผงปรุงรสอย่างนี้ก็ได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ตีผสมให้เข้ากันดีเลยครับ ผสมเข้ากันดีได้ที่แล้วก็พักรอไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ วันนี้ผมก็จะเลือกใช้เป็นกระทะสแตนเลสตราหัวม้าลายรุ่น Vitalux ไอ เอช นะครับ กระทะรุ่นนี้จะเป็นกระทะทรงก้นแบนนะครับตัวนี้สามารถใช้ได้กับเตาทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างนี้ครับ หรือว่าจะเป็นเตาขดลวดความร้อน หรือจะเป็นเตาแก๊สปกติตามบ้านทั่วไปก็ใช้ได้เช่นกันครับ ตัวกระทะก็ผลิตด้วยกรรมวิธีการผลิต สาม ชั้นครับ ทำจากสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ ที่เป็น food grade ด้วยนะครับ ทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าสะอาดปลอดภัยแล้วก็ไร้สารเคลือบครับ ส่วนตัวด้ามจับแล้วก็หูจับเนี่ยครับทำจากเบกาไลท์นะ ทำให้เราจับได้กระชับมือครับ แล้วก็ไม่ร้อนมือด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เปิดเตาก่อนเลยนะ เตาที่ผมใช้เนี่ยครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะ ก็ใช้ความแรงของไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ครับ อันนี้แล้วแต่เตานะครับ ก่อนอื่นที่เราจะใช้กระทะกับเตาไฟฟ้าครับ เราต้องวอร์มให้กระทะร้อนก่อนนะครับ นี่จะเป็นเทคนิคทำให้เวลาที่เราทำอาหารแล้วอาหารจะไม่ติดกระทะครับ นี่ใช้เวลาไม่นานครับ แป๊บเดียว เพราะว่ากระทะจะร้อนไวอยู่แล้วครับ พอกระทะร้อนเราก็น้ำมันพืชครับ พอประมาณครับ กลิ้งให้ทั่วเลย แล้วก็เนยสดครับ ตามด้วยแฮมครับ แล้วก็ไข่นะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันครับ ลากไปลากมาได้เลยครับ ในส่วนของเนยสดนี่ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ใส่เนยก็จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับตัวไข่ข้นของเรามากยิ่งขึ้นครับ ระดับความสุกของไข่ข้นนี่ก็ตามความชอบได้เลยนะครับ ใครชอบทานสุกมากน้อยแค่ไหนครับ ก็ใช้วิธีลากวนไปวนมานะครับ สังเกตดูนะครับ เราใช้เทคนิคนี้ ไข่ข้นเราจะไม่ติดกระทะเลยครับ ทำง่ายมาก สุกได้ขนาดนี้ผมพอใจแล้วครับ ปิดเตาก่อนเลยนะ นี่เลย หอมน่าทานมากครับ เสร็จแล้วก็เสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ ก็ จานใส่ข้าวรอไว้เลยครับ ปิดเตาเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ ราดด้วยไข่ข้นที่เราทำไว้เลยครับ แล้วก็โรยหน้าด้วยต้นหอมครับ พริกไทยป่นนะ ตามความชอบได้เลยครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมทานแล้วก็น่าทานมากๆครับ ข้าวไข่ข้นแฮมครับ เป็นเมนูที่ทำทานได้ง่ายๆเลยครับ อยู่หอหรืออยู่คอนโดก็ทำทานได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจกระทะสเตนเลสตราหัวม้าลายรุ่น Vitalux เนี่ยครับ ก็เข้าไปดูตามลิงก์ที่ผมจะขึ้นให้ในรายละเอียดของคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ